สวัสดีวันนี้เราก็มา ชม พุทธปฏิมากรณ วชิรามงคล แล้วก็ชม ต้นเหตุของ บุญพระเวสสันดร ชาดกครับ เราก็เดินไปชม กันที่หนึ่ง เป็นกันทศพร ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้าหวนกลับบ้านเกิดเมืองนอนคือเมือง กบิลพัส อยู่ วัดต้นไทรย้อย ได้แสดง ฤทธิ์แก่มวลญาติ เกิดฝนตกลงมาหาใหญ่พระสาวก เห็น อัศจรรย์ได้ถามและ พระองค์ก็เล่านิทาน เมื่อครั้งเกิดพระเวสสันดรชาดก กันที่สองก็เป็นการหิมพานต์ว่าด้วยเรื่องเทพ ธิดาลงมาเกิดเป็น ลูกกษัตริย์ มัทราชได้ชื่อว่าผุสดี กันที่ สามชื่อว่าธนกันว่าด้วยเรื่อง มารดาขอร้องขออภัยโทษพระเวสสันดร แต่ไม่ผิด พระเวสสันดร ให้ทาน ใหญ่ แล้วขออำ ลา กันที่สี่เป็นกันนปเวทว่าด้วยเรื่องสี่กษัตริย์เดินดงไปเขาวงกต แค้นเจตราชพระเจ้าเจตราชสั่งให้พราหมณ์เจตบุตร รักษาด่านไว้ ไม่ให้ผู้ใดเข้าไปรบกวน พระ เวสสันดร กันที่ห้าว่าด้วยเรื่องซูซก เรื่องเท่าซูซกขอทานได้เอาไปผากเพื่อนพอมาทวงคืนเพื่อน ได้ใช้เงินหมดแล้ว ยกลูกสาวชื่อว่าอมิตตาให้ กันที่หกจุลพล ว่าด้วยเรื่องป่าไม้ ซูซก ได้เจอพราหมณ์เจตบุตร ลวงให้เชื่อว่านำสารของ พระเจ้ากรุงสนไซมาส่งให้พระเวสสันดรเพื่อกลับคืนพระนครและพราหมณ์ป่าก็เชื่อว่า เป็นสาร จากพระเจ้ากรุงสนไซจริง กันที่ 7ว่าด้วยเรื่องมหาพลว่าด้วยเรื่องป่าไม้ใหญ่ที่ชูชกพบพระอจุนตะลา ฤาษีลวงว่าเป็นนักบวช กันที่8กุมาร ว่าด้วยเรื่องชูชก ไปถึงที่พระเวสสันดร ช่วงพระนางมัทรีไปหาผลไม้ที่ ป่า ก็รีบไปขอ ลูกทั้งสอง ทั้งสาลีและกันหา กันที่9มัทรีว่าด้วยเรื่องพระอินทร์สั่งให้เทวดาแปลง กายเป็น สามเสือขวางทางไม่ให้พระนางมัทรีกลับมาทันเหตุการณ์ ยกลูกให้เป็นทานกันที่10สักกบาลว่าด้วยเรื่องพระอินทร์แปลงกายเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัทรีเมื่อ พระเวสสันดรยกให้แล้ว ก็ได้ตรัสว่า ไม่ให้ทานแก่ใคร กันที่11มหาราชว่าด้วยเรื่องชูชก พาสาลีกันหาเดินดงหลงเข้าไปที่กรุงศรีพี เพราะเทวดาดลใจกันที่12ว่าด้วยเรื่องศกกษัตริย์6กษัตริย์มาพบกันเกิดสลบไป ทั้งหมด ร้อนถึงพระอินทร์รู้เรื่องเลยบันดาลให้ฝน ตกใหญ่ผลบอกครพัดกันที่13นครกันว่าด้วยเรื่อง ผลแห่งทาน ผลแห่งศีลและผลแห่ง บารมี30ทัศของพระเวสสันดรพระโพธิสัตว์เพื่อกลับมา ที่กรุงศรีพีและบังเกิดผลใหญ่ตกลงมา สร้างความชุ่มชื่น พระเตมี ยิงด้วย ทานบารมี พระมหาชาณกยิงด้วยวิริยะบารมี พระสุวรรณสามยิงด้วย เมตตาบารมี พระ เมนิราชยิงด้วยอธิฐานบารมี พระมโหสถ บัณฑิตยิงด้วยปัญญาบารมี พระภูริทัตยิงด้วยศีลบารมี โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มือก็อยากสั่นหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพระอุโบสถ ที่วัดศิลามงคล วันนี้ ตอนนี้ตอนปฐมเทศนา ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระคันธกุมารยิงด้วยขันติบารมี พระพรหมนาถยิงด้วยอุเบกขาบารมี พระวิทูลบัณฑิตยิงด้วยสัจจะบารมี พระเวสสันดรยิงด้วยทานบารมี ตอนประสูติพระพุทธเจ้า ตอนตรัสรู้ ตอนปรินิพพาน แล้วก็เปรตวัตถุ วันนี้มือสั่นมากเลย ตอนองคุลิมาน โจร อนันตริยกรรม ธรณีสู่พระเทวทัต นี่เราก็ นี่คือด้านบริเวณพระอุโบสถ เราก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้โปรดติดตามคลิปต่อไปครับผม